สวัสดีค่ะ คลิปนี้อยู่กับแม่น้องซันนะคะ คลิปนี้นะคะแม่น้องซันก็จะพามาดูไอเดียการทำรั้วก่ออิฐบล็อกกันค่ะ ตัวเสารั้วนะคะเราจะใช้อิฐบล็อกในการก่อเป็นเสาขึ้นไปค่ะ ขนาดของเสานะคะก็จะเป็นขนาด 40 คูณ 40 เซนติเมตรค่ะ วิธีการทำนะคะหลังจากที่เราเทคานคอดินแล้วก็ตั้งเสาเหล็กขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะก่ออิฐบล็อกรอบตัวเสาเหล็กแบบนี้ค่ะ ระยะห่างของเซ็นเตอร์กลางระหว่างเสาต่อเสานะคะ อยู่ที่2เมตร50เซนติเมตรค่ะ วัดระยะห่างของตัวเสานะคะ ระหว่างอิฐบล็อก ฝั่งนี้กับอิฐบล็อกเสาอีกต้นหนึ่งนะคะระยะห่างโดยเฉลี่ยนะคะจะอยู่ที่2เมตร10เซนติเมตรค่ะ จากนั้นก็ขีดเส้นเอาไว้นะคะ แล้วก็ใช้ปูนวางแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะก่อขึ้นมาตามเส้นแดงที่เราขีดไว้นะคะ การทำเสารั้วแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นเสาที่ค่อนข้างใหญ่และดูแน่นหนานะคะ การใช้อิฐหินปูนทรายสำหรับทำรั้วแบบนี้นะคะ ก็จะค่อนข้างเปลืองนะคะ จะใช้ อิฐนะคะจำนวนมากค่ะ ระยะ ความยาวของรั้วนะคะ รั้วตัวนี้ความยาว 40 เมตรนะคะ แม่น้องซันสั่งอิฐบล็อกมาทั้งหมด 1,400 ก้อนค่ะ อิฐ2ก้อนที่ขนานกันนะคะ เราก็จะวางอิฐก้อนที่3ด้านบนนะคะ ทาบดูค่ะ ระยะความยาวของอิฐบล็อกแต่ละก้อนก็จะเท่ากันนะคะ วางให้ด้านขอบ ซ้ายขวานะคะ เท่ากันแบบนี้ค่ะ เมื่อได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะทำการก่ออิฐตรงกลางค่ะ เคาะอิฐ ออกครึ่งก้อนนะคะ เคาะออกแบบนี้ค่ะ ก็จะมาวางแล้วก็จะเกาะขึ้นมานะคะ ปูนที่ใช้ก่อนะคะ ก็จะเป็นปูนนกเขียวธรรมดานี่แหละค่ะสำหรับงานก่อฉาบทั่วไปค่ะ ตัวอิฐบล็อกนะคะ แม่น้องซันก็ซื้อมานะคะ ราคาช่วงนี้นะคะ ราคาก้อนละ5บาท80 สตางค์ค่ะ การใช้อิฐบล็อกแบบนี้ในการทำบ้านและทำรั้วนะคะ ก็ยังได้รับความนิยมอยู่ค่ะ ราคาขายอิฐบล็อกทั่วไปนะคะ ตั้งแต่ 5 บาทไปถึง 7 บาทค่ะ อิฐก้อนที่ 4 นะคะ ก็จะก่อแบบนี้ค่ะ ก่ออิฐบล็อกชั้นที่ 2 นะคะ เราก็วางปูนค่ะ ปูนที่เราวางนะคะ ก็จะค่อนข้างหนาค่ะ ใช้อิฐบล็อกก้อนเต็มนะคะ วางลงไปบนปูนแบบนี้ค่ะ ใช้เกรียงใบโพนะคะ ขูดเก็บปูนให้เรียบร้อยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะก็ทำลักษณะเดียวกันค่ะก็จะใช้อิฐบล็อกก้อนเต็มนะคะ วางไว้บนปูนแบบนี้ค่ะ อิฐที่เราก่อขึ้นไปนะคะจะต้องได้ระดับน้ำค่ะ ความสูงของอิฐบล็อกที่เราจะก่อทำเสานะคะก็จะก่อสูงขึ้นไปทั้งหมด9ก้อนค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะใช้อิฐครึ่งก้อนค่ะก่อ แล้วก็วางบนปูนแบบนี้ค่ะ ช่างที่มาสาธิตให้ดูวันนี้นะคะก็เป็นช่างผู้หญิงค่ะ ก็จะมีช่างผู้หญิงที่เก่งๆเยอะเลยนะคะเดี๋ยวนี้ถ้าใครคลุกคลีกับ งานทางด้านก่อสร้างนะคะก็จะเห็นช่างผู้หญิงที่สามารถก่ออิฐฉาบปูนได้ทัดเทียมกับช่างผู้ชายเลยค่ะ ก่ออิฐอีกฝั่งนี้นะคะ แต่ละชั้นนะคะก็จะใช้อิฐบล็อกจำนวน3ก้อนค่ะ การก่ออิฐบล็อกของเรานะคะก็จะแบ่งหน้าที่กันค่ะช่างพี่ผู้หญิงคนนี้นะคะก็จะทำการก่อเสาส่วนอีกคนนะคะก็จะก่อกำแพงอิฐบล็อกค่ะ กำแพงอิฐบล็อกของเรานะคะเราก็จะก่อ ขนานกันค่ะก็จะเว้นช่วงตรงกลางไว้นะคะสำหรับเทปูนลงไปค่ะ ระยะห่างจากขอบด้านนอกที่ล่นเข้ามานะคะก็จะล่นเข้ามา7 เซนติเมตรค่ะ ความกว้างของตัวคานกำแพงนะคะก็จะกว้างประมาณ25 เซนติเมตรค่ะ ถ่ายระดับน้ำนะคะสำหรับกำหนด เกณฑ์การก่ออิฐบล็อกค่ะอิฐบล็อกที่เราจะก่อขึ้นไปสำหรับทำตัวกำแพงนะคะก็จะก่อขึ้นไปทั้งหมด4ก้อนค่ะ ก่อขึ้นไปขนานแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นรั้วกำแพงทั่วไปนะคะก็จะก่ออิฐบล็อกขึ้นมา แผงเดียวชั้นเดียวค่ะ นี่ก็จะเป็นปูนนะคะปูนที่เราใช้นะคะก็จะเป็นปูนเขียวทั่วไปค่ะ ตอนนี้รถก็กำลังมาส่งอิฐบล็อกค่ะอิฐบล็อกที่เราสั่งไป 1,400 ก้อนนะคะ ตอนนี้รั้วของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะ อิฐบล็อกที่เราใช้นะคะก็จะเป็น2เท่าของรั้ว ธรรมดาทั่วไปค่ะ ก็จะใช้อิฐและปูนจำนวนมากนะคะ เสารั้วค่ะสูงทั้งหมด9ก้อนนะคะ ตัวคานคอดินด้านล่างนะคะมีความสำคัญมากค่ะเรา ขุดลึกลงไปประมาณ40เซนนะคะความกว้างก็40เซนติเมตรเช่นกันค่ะเราเทคานถึง3วันค่ะเนื่องจากผสมปูนเทเองนะคะ มาดูวิธีการแบ่งครึ่งอิฐบล็อกค่ะ เราจะใช้ค้อนทุบหัวทุบท้ายแบบนี้นะคะ จากนั้นก็ค่อยๆเคาะตรงกลางออกแบบนี้ค่ะ อิฐบล็อกก็จะหักออกจากกันง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ การทำรั้วที่มีน้ำหนักที่มากแบบนี้นะคะ จะต้องทำคานที่มีขนาดใหญ่นะคะ สามารถที่จะ รองรับน้ำหนักของอิฐบล็อกและปูนได้ดีค่ะ ตอนนี้นะคะอากาศร้อนมากค่ะแม่น้องซันนะคะ ก็ได้เช่าเต็นท์มาค่ะสำหรับกาง กันแดดนะคะ เพื่อที่จะ ลดความร้อนในการทำงานค่ะ อากาศร้อนแบบนี้นะคะ ทีมงานเราก็ไม่ไหวค่ะ งานก็ไม่เดินนะคะ เราก็จะต้อง จำเป็นที่จะต้องมีตัวช่วยแบบนี้นะคะ ค่อยๆยกมานะคะ ตั้งในจุดที่เราจะทำการก่ออิฐค่ะ ตอนนี้ก็ก่ออิฐขึ้นมาก้อนที่ 5 แล้วค่ะ เราก็จะใช้ระดับน้ำนะคะในการก่ออิฐขึ้นมาทุกก้อนค่ะ ตอนนี้รั้วของเรานะคะก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วค่ะ รั้วความยาวทั้งหมด 40 เมตรนะคะ ก็แบ่งเป็นช่องละ2 เมตร 50 ได้ทั้งหมด 16 ช่องค่ะ ตัวเสารั้วนะคะที่เรา ทำการตั้งขึ้นแบบนี้นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 18 ต้นค่ะ รั้วที่ก่อขึ้นมาเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เวลาใส่เหล็กนะคะ เราจะใช้เหล็กปลอกคานค่ะ เป็นเหล็กปลอกคานขนาด 40 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะ เราก็จะ ตัดมุมของเหล็กนะคะ จากนั้นก็นำมาเสียบไขว้กันแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อมาก็ทำการก่ออิฐขึ้นตามปกติเลยค่ะ ถ้าไขว้เหล็กแบบนี้นะคะ ตัวเสารั้วนะคะ ก็จะมีความแข็งแรงขึ้นมาอีกค่ะ ต้องใช้ระดับน้ำนะคะ แล้วก็ ก่อไม่ให้หนีเชือกเอ็นค่ะ เชือกเอ็นที่เราขึงไว้นะคะ เราก็จะขึงยาวตลอดแนวค่ะ อากาศตอนนี้ก็ร้อนมากค่ะ สังเกตดูพี่ช่างนะคะ พี่แกไม่ชอบใส่เสื้อค่ะ หมวกก็ไม่ใส่นะคะ สุดยอดจริงๆค่ะ ความสูงของอิฐบล็อกนะคะจำนวน 9 ก้อนก็จะได้ความสูงประมาณ1 เมตร 80 เซนติเมตรค่ะ ตัวเหล็ก 3 ที่โผล่พ้นเสาแบบนี้นะคะ ช่างก็จะ ตัดแต่งทีหลังค่ะ หลังจากที่ช่างก่ออิฐนะคะ จะเป็นเสาแล้วก็ตัวคานรั้วค่ะ ก็จะมีช่องว่างตรงกลางนะคะ ช่างก็จะผสมปูนค่ะ เทลงให้เต็มเสาและก็เต็มคานรั้วนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นขั้นตอนการเท ตัวคอนกรีตลงบนเสาแล้วก็ตัวคานรั้วนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่น้องซันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ